สีมันมีอะไรเหรอ
ข้าจะบอกว่า ข้าเข้าใจเสียวเป่ารู้ดีว่าเขาหวังดีต่อเจ้า พวกเจ้าเป็นพี่น้องกันเขาย่อมหวังดีต่อเจ้าแน่ๆ หากน้องชายข้าอยู่ด้วย ข้าเชื่อว่าเขาก็หวังดีต่อข้าเหมือนกัน
โถเสียมัน จริงๆแล้วเสียเป่าไม่ได้เป็น
ไม่ได้เป็นอะไร
เออ เออไม่มีอะไรนะ เด็กบ้าเนี่ยมันชอบพูดเหลวไหลงานการไม่ทำอะ วันหลังไม่ว่าเขาพูดอะไรอย่าไปสนใจเขาเลยนะ อ๋อเดี๋ยวเดี๋ยวเสียมันร้อนบ้านะข้ายกเองดีกว่านะ
อ๋อนี่ไม่เป็นไรหรอกข้ายกได้นะเจ้านอนพักเถอะนะ
อืมข้าจัดการเองนะ เออ เออ เออฮะ
เจ้าเหยินเจี๊ย เจ้ากล้าหลอกลวงข้าเหรอ ที่แท้ตั้งใจเล่นตลกกับข้าใช่ไหม
เออโอ๊ย อะไรเนี่ยทำไมถึงทำอย่างนี้
ยังถามข้าอีกเหรอ
เอ้ย
เจ้าชั่วร้ายขนาดนี้
เอ้ยอะไรเล่าอุ้ย
เออนี่คุณหนูลี่
ขี้ขลาดตาขาวจริงๆเลยนะ
เฮ้ย
นั่งเราก่อนค่อยพูดกันเถอะค่ะเหยินเจี๊ยะไม่ค่อยสบายอยู่นะคะ
จะถอยไป
เฮ้ยเสียมันโอ้
จะนึกว่าตัวเองเป็นใครไม่ต้องมาพูดมากนะจะบอกให้นะเจ้าเหยินเจี๊ยข้าเกลียดเจ้าเกลียดเจ้า
นี่ ท่านเป็นบ้าไปแล้วหรือเปล่าเนี่ยฮะทำไมทำแบบนี้
หาว่าข้าบ้าเหรอเจ้าเดินเข้าไปพบที่สวนดอกไม้ที่แท้สองคนสมรู้ร่วมคิดกันแล้วแกล้งหลอกให้ข้าไปรอก็แล้วก็เยาะเย้ยข้าเจ้ากล้าทำกับข้าอย่างนี้เหรอเจ้า
ฮะ อะไรเล่า
นี่
เหยินเจี๊ย
เอ้ยโถ่เอ้ย
คุณหนูลี่คะคือว่าต้องเข้าใจผิดแล้วแน่ๆเลยเหยินเจี๊ยะไม่สบายจริงๆนะคะก็กำลังเคี่ยวยาให้เขาอยู่ดูสิคะ
นี่ โอ้เขี้ยวยาเหรอ
คุณหนูลี่
นี่
ฮะฮะเสียมัน อ๋ออ๋อ อ๋อ ฮะ อ๋อ เสียมัน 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 โอ้ย บ้าฉันบ้าแล้ว เสียมัน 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 บ้าหรือเปล่าเนี่ยฮะ ฮะ บ้าแล้ว